สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฮีโร่นะครับ แล้ววันนี้ผมนั้นจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Rate My Avatar นะครับ เกมนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยที่จะเข้าใจมันหน่อยนะครับ คือผมไม่ค่อยเข้าใจมันนั่นแหละ คือให้เราทำอะไรอะ่ะ ก็เข้าใจอยู่แค่ให้เราเนี่ยทำการคุยกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ให้คนอื่น rate อวตารเรานะครับ หรือว่าเราจะเป็นคนที่ rate อวตารคนอื่นก็ได้ rate ก็คือการ rate แปลว่าให้คะแนนหรือว่าการประเมินนะครับ นั่นก็คือให้เราเนี่ยให้คะแนนอวตารหรือว่าชุดของคนอื่นนะครับ ที่แต่งมา เรานั้นจะต้องให้คะแนนคนอื่น หรือว่าเราจะให้คนอื่นมาให้คะแนนเรา ซึ่งนี่แหละครับก็จะมีการตั้งป้ายนะครับ แล้วก็ เขียน blah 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 นะครับ เอาล่ะ ต่อมานี่ครับ ผมก็จะมาคุยกับคนอื่นนะครับ เอาล่ะทำความรู้จักกันบ้าง ในหาดูซิว่าจะมีใครที่จะ rate อวตารผมหรือว่าให้คะแนนหรือประเมินอวตารผมได้บ้าง นี่คนนี้เลยครับ คนนี้น่าจะให้อวตารผมหรือประเมินอวตารผมได้นะครับ ก็ say hi ไปเลยครั้งแรกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเขาตอบด้วย Can you rate my avatar เดี๋ยวแป๊บนึง เขียนผิดนะครับ โอเค นี่ต้องอย่างนี้ โอเค คุณช่วยให้คะแนนอวตารผมหน่อยนะครับ นี่ผมแต่งตัวได้เท่มากเลยนะ ฉันให้6นะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง Hi นี่ Hi ไปเลยก่อน ผมจะเปิดประดมด้วย Hi เอ้ย เปิดประเดิมไม่ใช่เปิดประดม สวัสดีครับ แป๊บหนึ่ง ช่วยให้คะแนนอวตารผมหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่ฟังอย่างที่เขาพูดเลย เคเคเคเขาบอกว่าเคครับ โอเค ฉันจะให้อวตารนี่เสียงผู้หญิงเหรอ โอเค2เต็ม2ขอบคุณครับ thank you thank โอ้ เขียนผิด ต้อง thank you โอเค พอดี O กับ I เนี่ยมาอยู่ใกล้กันนะครับ Mr. Among Us will rate you Mr. Among Us จะให้คะแนนหรือประมวลผลให้คุณ คือผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมพูดอะไรแล้วมันติดติดขัดขัดหรือว่าพูดแล้วมันลิ้นพันกันนะครับ จนทำให้สำเนียงผมไม่รู้เรื่องนะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนชื่อตัวเองให้กลายเป็นพูดไม่รู้เรื่องแมนแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณ นี่เปิดประเดิมด้วย สวัสดีก่อนนี่ สวัสดีครับ ผมเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย rate my avatar please โอเค ช่วยrate my avatar หน่อยครับ คือผมขี้เกียจพูดว่าประมวลผลแล้ว โอเค เสร็จปุ๊บก็จะไปคนต่อไปนะครับ ทั้งเกมมันก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ให้คนอื่นไปมาประมวลผลว่าอวตารเราเท่หรือไม่เท่หรือว่าดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้อะไร from a mod have human skin หมายความว่าไงอ่ะ ผมไปไม่ถูก เออ ไม่เป็นไร เออ ก็กำลังคุยกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ใช่คนต่อไปที่จะไปคุยกับเขานี่ครับ เราก็ต้องไปต่อแถวแล้วก็รอจนถึงคิวเรานะครับ ที่จะต้องไป raid เขาหรือว่าจะเป็นเขาที่ให้มา raid เรา นี่ผมพูดบ้าอะไรของผมอยู่เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับทุกๆคนครับตะกี้ผมก็ไปคุยกับคนอื่นมาแล้วนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับทุกๆคนครับ เออ ก็เป็นเกมที่ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนั่นน่ะ โอ้โห ไททันเอเลนมา เขาชื่อว่าแฮกเกอร์ครับอุ้ย มีคนแฮกเกม ทุกๆคนมีคนแฮกเกมนี่วิ่งเป็น speed Flash เลยเออไม่เป็นไรครับ ก็นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เกมนี้น่าจะมีแฮกเกอร์หลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าเกมมันอิสระนะฮะ เราทำได้ทุกอย่างเลยในเกมนี้นะครับ โอเค ทุกๆคนครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye